การลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เพราะว่าไปตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าตกพรมนะคะ ลักษณะว่าไปลักลอบทำสวนผลไม้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม ผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การกำกับดูแลของพันตำรวจตรีจตุพลบงกฎมาศรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้สั่งการให้พันตำรวจตรีนิมิตพรหมมารองผู้อำนวยการกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ไปที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยร่วมบูรณาการกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้าชลบุรี หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอขลุงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตกพรม ไปหาข้อเท็จจริงค่ะ จากกรณีที่มีข้อมูลว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าดังกล่าว โดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อทำสวนผลไม้เป็นพื้นที่กว้าง ซึ่งทาง dsi เองโดยกองคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็รับเรื่องดังกล่าวเอาไว้ทำการสืบสวนในเลขสืบสวนที่ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเรื่องสืบสวนที่ แปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผลจากการตรวจสอบก็ไปพบการบุกรุกลักลอบทำสวนทุเรียนมังคุด ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยมีการปรับสภาพพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนมังคุด และผลไม้อื่นๆทั้งหมด สี่ แปลง รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่โดยไม่ได้รับอนุญาต ตรงนี้นะคะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พระราชบัญญัติป่าไม้ และก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง จึงได้เข้าตรวจสอบและยึดพื้นที่เกิดเหตุ แต่ว่าไม่พบตัวผู้กระทำผิดนะคะ แล้วก็ได้มีการจับค่าพิกัดและทำแผนที่รูปแปลงพื้นที่เกิดเหตุ รวมทั้งได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.ตกพรมแล้ว ซึ่งพนักงานสอบสวน พนักงานสืบสวนนะคะ ก็จะดำเนินการเพื่อเสนออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ มาพิจารณาเป็นคดีพิเศษต่อไปนะคะ